หยุดก่อนนะครับผม โอเค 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 ก็แรงนะครับผมตัวนี้นี่จะส่งให้ก่อนอ่าตัวนี้นะคำดูนะครับผมตัวนี้ก็จะมีซื้อทางร้านนะทางร้านจะทำการทดสอบนะครับผมแล้วก็ลองเครื่องให้ลูกค้านะมีเบอร์นัมเบอร์ลูกค้าติดมาในโทรสอบถามได้ตลอดนะครับผมตัวนี้จะส่งให้กับคุณรัชนีนะครับผมที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมตัวนี้เนาะอ่าก็ทำการทดสอบให้เรียบร้อยแล้วก็จะล้างนะครับผมแล้วก็แพ็คจะส่งให้ลูกค้านะตัวนี้นะครับผมแรงเลยนะก็เป็นการท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อกับทางร้านเรานะครับผมพูนสุขการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางครับผม Facebook Fanpage นะพูนสุขการเกษตรนะครับผมแล้วก็หรือจะโทรหรือ Line นะครับผมผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามแปดสี่นะครับผมส่วนเรื่องราคาแล้วก็สเปคนะผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะให้ลูกค้ากดปุ่มเพิ่มเติมเพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็โอเคครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะครับผมผมมีเครื่องขุดเจาะดินนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะตัวนี้จะเป็นเครื่องสองจังหวะนะความจุอยู่ที่ ห้าสิบสองซีซีสี่แรงนะครับผมตัวนี้นะก็มาพร้อมเครื่องยนต์นะครับผมที่ทรงพลังนะตัวนี้เครื่องยนต์นะครับผมคาร์บูเรเตอร์เป็นแบบผ้าปั๊มนะหรือว่าไดแฟมนะครับผมข้อดีก็คือเวลาเราจะเรียกใช้งานนะครับผม มันสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมมันจะไม่เหมือนลูกลอยนะครับผมคือเรากดไล่น้ำมันนะครับผมน้ำมันที่มันค้างอยู่ในคาร์บูเรเตอร์นะมันก็จะย้อนลงไปในถังแล้วน้ำมันใหม่ก็จะขึ้นมานะนี่คือข้อดีของน้ำมันสองจังหวะนะถ้าเป็นลูกลอยมันจะยุ่งยากนะเพราะน้ำมันจะเหนียวนะเวลานานๆนะแล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมด้วยดอกเจาะขนาดแปดนิ้วนะครับผมหรือ ยี่สิบเซนนะครับผมตัวนี้นะดอกเจาะขนาดใหญ่สุดเลยนะครับผม โอเคก็ตัวนี้นะครับผมได้อัตราทดนะครับผมเป็นอย่างดีนะก็จะช่วยในเรื่องของการถนอม ถนอมเฟืองนะครับผมเขาทดมาดีแล้วนะครับผมตัวนี้นะก็รอบไม่ได้เร็วจัดจนเกินไปนะก็ถนอมเฟืองนะเพื่อยืดอายุให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้เนาะก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีน้ำมันนะตัวนี้จะต้องผสมน้ำมัน ทู ที นะครับผมก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าผสมกับน้ำมัน ทู ที นะครับผมประมาณความจุประมาณสองลิตรนะครับผมแล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะเวลาลูกค้าประกอบนะครับผมเพราะว่าเวลาไปเนี่ยเราจะถอดออกนะลูกค้าประกอบลูกค้าต้องดูหนึ่งเลยนะครับผมดูท่อไอเสียเป็นหลักเพราะว่า เราต้องให้สวิตช์นะสมมติว่าถ้าเราถนัดขวาอย่างผมเนี่ย เราจะต้องให้คันเร่งนะครับแล้วก็สวิตช์มาอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมเพราะว่าท่อไอเสียก็จะได้ออกไปฝั่งนี้นะครับผมถ้าเราประกอบประกอบผิดด้านเนี่ยท่อไอเสียก็จะมาหาเรานะครับผมมันก็จะร้อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเจาะให้ลูกค้าดูนะครับผมก่อนทำการจัดส่งนะเครื่องนี้นะครับผมจัดส่งให้กับคุณรัชนีนะครับผมที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะให้ลูกค้าดูครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเจาะให้ลูกค้าดูนะแล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลย โอเค โอเค ถ้าถ้ามันหยุดนะเราก็ควรหยุดก่อนนะครับผม โอเค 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 ก็แรงนะครับผมตัวนี้ตัวนี้จะส่งให้กับ อ่าตัวนี้นะเข้ามาดูนะครับผมตัวนี้ก็จะมีซื้อกับทางร้านนะทางร้านจะทำการทดสอบนะครับผมแล้วก็ลองเครื่องให้ลูกค้านะมีเบอร์ number ลูกค้าติดปัญหาตัวไหนก็โทรสอบถามผมได้ตลอดนะครับผมตัวนี้จะส่งให้กับคุณรัชนีนะครับผมที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมตัวนี้เนาะทางร้านก็ทำการทดสอบให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะล้าง นะครับผมแล้วก็แพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะตัวนี้นะครับผมแรงเลยนะ ก็เป็นการ save นะเราเราอย่าสมมติว่า เราขุดลงไปนะถ้าถ้ามันหยุดนะเราก็ควรหยุดเครื่องแล้วก็ดึงขึ้นมานะแล้วก็ค่อยลงไปใหม่ดูนะครับผมเพราะว่าเราอย่าฝืนนะฝืนไปนะครับผมมันก็จะส่งผลให้กับไม่ว่าจะเป็นเฟืองเกียร์อัตราทดหรือว่าใบเจาะของเรานะครับผมโอเคเราก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะเพราะว่า ตัวนี้ก็ เพื่อถนอมใช้นานๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อกับทางร้านเรานะครับผมพูนสุขการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะครับผม Facebook Fanpage นะพูนสุขการเกษตรนะครับผมแล้วก็ หรือจะโทรหรือ Line นะครับผมผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่นะครับผม ส่วนเรื่องราคาแล้วก็สเปคนะผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ คลิปด้านล่างนะให้ลูกค้ากดปุ่มเพิ่มเติมเพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามร้านพูนสุขการเกษตรของเราได้ครับผม ทางร้านเรามีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ